สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับคลิปดีๆมีสาระกับช่องติวฟรีกับพี่ไอเดียนะคะ หลังจากที่คราวที่แล้วเราได้เจอกับรสในวรรณคดีไทยไปแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำความรู้จักกับรสในวรรณคดีสันสกฤตนั่นเองนะคะ ซึ่งจะมีความแตกต่างกันนะคะ เพราะว่ารสในวรรณคดีไทยเนี่ยจะมีแค่สี่รสใช่ไหมคะเสาวรสจนีนารีปราโมทพิโรธวาทังสารปังคพิสัยใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าเป็นรสในวรรณคดีสันสกฤตเนี่ยเขาจะมีกี่รสนั้นไปดูกันเลยค่ะ รสทางวรรณคดีของสันสกฤตนะคะ ก็จะมีปรากฏอยู่ในตำรานาฏยศาสตร์นะคะ หรือว่านาฏยเวทของพระพจมุนีนั่นเองนะคะ ซึ่งกล่าวถึงคุณสมบัติของตัวละครสันสกฤตที่ดีกว่าว่า จะต้องประกอบด้วย เก้า รส ก็คือศฤงคารรส หาสยรส กรุณารส รุทรส วีรรส พยัญกรส พีพัสรส อัพภูตรส และสานติรสนะคะ ซึ่งแต่ละรสก็จะมีรายละเอียดดังนี้นะคะ สำหรับรสแรกนะคะ ก็คือศฤงคารรสนั่นเองนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นรสแห่งความรักนะคะ เป็นการพรรณนาถึงความรักระหว่างหนุ่มสาว สามีภรรยาระหว่างผู้ใหญ่กับผู้น้อย บิดามารดากับบุตร ทำให้ผู้อ่านพอใจรักและก็เห็นคุณค่าของความรักนั่นเองนะคะ อย่างเช่น ถึงม้วยดินสิ้นฟ้ามหาสมุทรไม่สิ้นสุดความรักสมัครสมาน แม้นเกิดในใต้ฟ้าสุธาทาน ขอพบพานพิศวาสไม่คลาดคลา แม้เนื้อเย็นเป็นห้วงมหันนบ พี่ขอพบศรีสวัสดิ์เป็นมัจฉา แม้นเป็นบัวตัวพี่เป็นภุมรา เชยผกาโกสุมปทุมทอง เจ้าเป็นถ้ำอำไพขอให้พี่ เป็นราชสีห์สมสู่เป็นคู่ครอง จะติดตามสามสงวนนวลละออง เป็นคู่ครองพิศวาสทุกชาติไป อันนี้ก็มาจากพระอภัยมณีของสุนทรภู่นั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ รสที่สองนั่นก็คือหัสยรสนะคะ เป็นรสแห่งความขบขัน ก็จะเป็นการพรรณนาที่ทำให้เกิดความร่าเริงสดชื่นขบขัน อาจทำให้ผู้อ่านหรือว่าผู้ดูเนี่ยยิ้มกับหนังสือ หรือว่าอาจจะยิ้มกับภาพที่เห็นนะคะ ถึงกับลืมทุกข์ดับกลุ้มไปชั่วขณะเลยทีเดียวนะคะ ตัวอย่างเช่นบทนี้นะคะ เมียจะตายตามผัวกลัวผีหลอก กลัวหายใจไม่ออกเมื่ออาสัญ จะจมน้ำให้ตายไปตามกัน ก็กลัวจระเข้มันจะคาบไป เมียจะเชือดคอตายเสียหลายครั้ง แต่รอรั้งกลัวเจ็บไม่เชือดได้ จะผูกคอหาเชือกมาเตรียมไว้ เชือกก็ใหญ่กลัวจะรัดมัดต้นคอ อันนี้ก็มาจากเรื่องขุนช้างขุนแผนนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะรสที่สามนั่นก็คือกรุณารสนะคะรสนี้ก็จะเป็นรสแห่งความเมตตากรุณานะคะที่เกิดภายหลังความเศร้าโศกนั่นเองนะคะเป็นบทพรรณนาที่ทำให้ผู้อ่านเนี่ยรู้สึกหดหู่เหี่ยวแห้งนะคะเกิดความเห็นใจถึงกับน้ำตาไหลหรือว่าพลอยเป็นทุกข์ไปด้วยเลยนะคะอย่างเช่นสินสมุทรสุดแสนสงสารแม่ชำเลืองแลดูหน้าน้ำตาไหลจึงกราบกรานมารดาแล้วว่าไปจะเข้าใกล้ทูลหัวลูกกลัวนักเมื่อวันนี้ตีข้าน้อยไปหรือระบมมือเหมือนกระดูกลูกจะหักซึ่งรักลูกลูกก็รู้อยู่ว่ารักมิใช่จักลืมคุณกรุณาถึงตัวไปใจลูกยังผูกคิดพอปลดปิดเรื่องธุระจะมาหาอยากกริ้วโกรธโปรดปรานเถอมารดาไปสายยาอยู่ในถ้ำให้สำราญอ่ะอันนี้ก็มาจากพระอภัยมณีนั่นเองนะคะ รสต่อมานะคะก็มีชื่อว่ารุทธรสหรือว่าเราทรสนะคะสำหรับรสนี้ก็เป็นรสแห่งความโกรธเคืองนั่นเองนะคะบทบรรยายหรือพรรณนาที่จะทำให้ผู้ดูหรือว่าผู้อ่านเนี่ยค่ะใจฉุนเฉียวขัดเคืองบุคคลบางคนในเรื่องนั่นเองนะคะอย่างเช่นอสุรีผีเสื้อเหลือจะอดแค้นโอรสราวกับไฟไหม้มังสาช่างหลอกหลอนผ่อนผันจำนันจาแม้นจะว่าโดยดีเห็นมิฟังจะจับไว้ให้พาไปหาพ่อแล้วหักคอเสียให้ตายเมื่อภายหลังโกรธตวาดผาดเสียงสำเนียงดังน้อยหรือยังโยกเยกเด็กเกเรมาจากเรื่องพระอภัยมณีเช่นเดียวกันนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะรสที่ห้ามีชื่อเรียกว่าวีระรสนั่นเองนะคะก็จะเป็นรสแห่งความกล้าหาญนั่นเองนะคะซึ่งเขาก็จะเป็นบทบรรยายหรือว่าบทพรรณนาที่ทำให้ผู้อ่านเนี่ยพอใจกับผลงานและก็หน้าที่ของผู้เป็นใหญ่หรือว่าผู้ที่มีชื่อเสียงนะคะอย่างเช่นบทนี้นะคะสองโจมสองจู่จ้วงบำรูสองขัตติยะสองขอชูเชิดค้ำกระลึงกระลอกดูไวว่องนักนาครวญขับคดแข่งค้ำเข็นเขี้ยวในสนามอันนี้ก็มาจากเรื่องลิลิตตะลิงพายนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะรสที่หกมีชื่อว่าพยานกรสนะคะเป็นรสแห่งความกลัวตื่นเต้นแล้วก็ตกใจนะคะจะเป็นบทบรรยายหรือว่าพรรณนาที่ทำให้ผู้อ่านเห็นโทษเห็นภัยในบาปกรรมหรือว่าทุจริตนะคะเกิดความสะดุ้งกลัวโรคภัยสัตว์ร้ายหรือว่าภูตผีปีศาจนั่นเองนะคะอย่างเช่นบทอันนี้นะคะแล้วชี้หน้าด่าอึงหึงนางเงือกทำซบเสือกสอพลออีตอแหลเห็นผัวรักยักคอทำท้อแท้พ่อกับแม่มึงเข้าไปอยู่ในท้องทำปั้นเจ๋อเยื่อหยิ่งมาชิงผัวระวังตัวมึงให้ดีอีจองหองพลางเข็นเขี้ยวเคี้ยวกรามคำรามร้องเสียงกึกก้องโกลาลูกตาโพลงมาจากเรื่องพระอภัยมณีเช่นเดียวกันค่ะ ต่อมานะคะรสที่เจ็ดพีพัสรสนะคะ เป็นรสแห่งความเกลียดชังหรือว่าความรังเกียจนะคะ จะเป็นบทบรรยายหรือพรรณนาที่ทำให้ผู้อ่านเนี่ยชังหน้าตัวละครบางตัวนะคะ เพราะว่าความโหดร้ายของตัวละครตัวนั้นนั่นเองนะคะ อย่างเช่น พระโยคีชี้หน้าว่าอุเมยังโวเววุ่นวายอีตายโหง เพราะหวงผัวมัวเมาเฝ้าตะโกรง ว่ากูโกงมึงก็ตกนรกเอง อียักษาตาโตโมโหมาก รูปก็กากปากก็เปราะไม่เหมาะเม้ง นมสองข้างอย่างกระโปรงดูตรงเตง ผัวของเองเขาระอาไม่น่าชม อันนี้ก็มาจากเรื่องพระอภัยมณีเช่นเดียวกันกับบทที่แล้วเลยค่ะ รสต่อมานะคะ นั่นก็คือรสอัพภูตรสนะคะ เป็นรสแห่งความพิศวงประหลาดใจนะคะ จะเป็นบทบรรยายหรือว่าพรรณนาที่ทำให้นึกแปลกใจ หรือว่าเอะใจอย่างหนักตื่นเต้นนึกว่าแบบว่าเป็นไปได้ยังไงประมาณนี้นะคะ อย่างเช่นสินสมุทรหยุดอยู่ดูนางยักษ์เห็นผิดพักมารดาน่าสงสัย ด้วยเห็นแม่แต่รูปนิมิตไว้ สงสัยใจออกขวางกลางคงคา แล้วร้องถามตามประสาเป็นทารก นี่สัตว์บกหรือสัตว์น้ำดำหนักหนา โจรกระโจมโครมครามตามเรามา จะเล่นฆ่าท่าไรจะใครรู้ อันนี้ก็มาจากเรื่องพระอภัยมณีเช่นเดียวกันนะคะ ต่อมานะคะก็คือรสสุดท้ายของเรานะคะรสที่เก้าสานติรสนะคะ จะเป็นรสแห่งความสงบก็ตามชื่อเลยนะคะ สานติก็สงบนะคะ เป็นช่วงการแสดงอุดมคติของเรื่องนะคะ ความสงบสุขและก็เยือกเย็นนั่นเองนะคะ ตัวอย่างเช่น ขณะนั้นค่อนดึกศึกสงบต่างนอบนบนับถือพระฤาษีไม่กริบเกรียบเงียบสงัดทั้งปฐพีพระโยคีเทศนาในอาการ คือรูปรสกลิ่นเสียงไม่เที่ยงแท้ย่อมเท่าแก่เกิดโรคโศกสงสาร ความตายหนึ่งพึงให้เห็นเป็นประธานหวังนิพพานพ้นทุกข์สนุกสบาย ซึ่งบ้านเมืองเคืองเข็นถึงเช่นนี้เพราะโลกีตัณหาพาฉิบหาย อันศีลห้าว่าอย่าทำให้จำตาย จะตกอบายภูมิขุมนรก จากเรื่องพระอภัยมณีนะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับรสในวรรณคดีของสันสกฤตทั้งเก้ารสของเราในวันนี้นะคะ ถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปดีๆมีสาระจากช่องติวฟรีกับพี่ไอเดียของเรานะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปใหม่ๆออกมาอีกด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย